ใจ
ใจครับ
จดจ่อ
จดจ่อ
จำใจจิตใจ
จำใจ มันซ้ำครับอย่างอื่นฮะ
ซ้ำเหรอเอาเอาเจ็บ
เจ็บ
เอ่อ เอ่อจดจำ
จดจำ
อ่าเอ่อเอ่อ เอ่อ เจี๊ยบเป็นชื่อคน
เจี๊ยบได้เอาเจี๊ยบเอาเจี๊ยบก็มีความหมายนะเป็นลูกลูกเจี๊ยบ
<laughs> อ่าเอา มาเอ่อเอ่อเอ่ออ่าคุณผู้ชมตะโกนมาดังตะโกนมาดังเอ่อ <laughs> จอจานจานเออ
อ๋อจานได้ครับจานได้อ่า
เออ
ครับ
จานสีขาวจานสีฟ้าอันนี้ผมโกง
จานซ้ำกันไม่ได้ครับ
เออ
จานไปแล้วครับ ลอง
จอได้ไหมอะจอจออ่าเป็นจอนะเออสะกดคำเนาะเออ
จอก็มีจริงความหมายครับ อ่าลองคิดคำลองสะกดคำ
เออแจก
แจกอ่า
จ่าย
จ่าย
จับ
จับ
จดจดไปแล้ว
จด จบจบไปแล้วครับ
<laughs> เออจิ้ม
จิ้มอ่าได้
จุ่ม อ่าใกล้เวลาหมดยังเนี่ยโอ้
ใกล้เวลาหมดเวลายังครับ หมดเวลาแล้วนะครับ
สิบสามคำครับ สิบสามคำ
ก็สิบสามคำถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าน่าจะผ่านนะฮะจริงๆเกณฑ์การผ่านว่ากี่คำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอายุขึ้นอยู่การศึกษาของแต่ละคนนะครับอย่างคุณเต้อายุน้อย
โล อืม อืมอืม อืม อ๋อ ครับน้อยน้อยน้อย
การศึกษาสูงเนี่ยฮะ
อ่าฮะ
คุณได้สักจริงๆน่าจะสักสามสิบคำนะนะ แต่จริงๆตัวเกณฑ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับคงไม่ได้ใช้เกณฑ์นี้เสมอกันทุกคนนะครับตัวอักษรตัวอื่นก็ทดสอบได้นะครับถ้าเกิดจะเล่นเองที่บ้านนะครับหรือจะเป็นคำศัพท์ในแง่ของหมวดหมู่ก็ได้นะฮะ
ครับ อืม อืม